]No <coughs> to nope. Ông đi ra chú con. Nope. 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 ra to. โอ้ยโดแล้วกูสองทีนักเลงเนี่ยเฮียไปสวัสดีเพื่อนรุ่นเล็กหน่อยลูบลูบลูบที่ควรได้หรือเปล่าลูบพี่ตายกำลังสื่อสารจิตกันอยู่แล้วพี่ใครขยับก่อนแพ้อะก็ดูดิยกะขยับมาใกล้ๆแล้วลูบใครขยับก่อนแพ้